คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ทรายจรดฟ้า ซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกา
สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเอเชียใต้เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกาครับ ก็วันนี้พบกับเราสองคนนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันการวีจิตองอาจ นักการทูตปฏิบัติการกองแอฟริกากรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ
ครับ และก็ผมครับนักสวัสดิ์สาลีนะครับ นักการทูตชำนาญการที่ปรึกษากองแอฟริกาเช่นเดียวกันครับ วันนี้เรานะครับจะมาเล่าและก็แชร์ประสบการณ์การเดินทาง
อือฮึ
ไปเยือนทวีปแอฟริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อเรื่องก็จะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวในภูมิภาคแอฟริกาครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วนะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็กำลังเริ่มมองหา plan ในการท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงวันหยุดเนาะเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ การสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นการให้รางวัลกับชีวิตนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำทวีปแอฟริกานะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกทวีปหนึ่งนะคะที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็ยังมีคนไทยจำนวนไม่เยอะนะคะที่ได้ไปท่องเที่ยวที่แอฟริกาค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยเราก็ควรจะเตรียมความพร้อมนะคะ ในการเดินทางด้วยการสำรวจตัวเองก่อนว่าเราสนใจการเดินทางประเภทไหนบ้างนะคะ รวมถึงศึกษาข้อมูลนะประเทศที่เราต้องการจะเดินทางไปนะคะ เพื่อที่จะได้มีการเดินทางแล้วก็การท่องเที่ยวที่ราบรื่นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็สนุกเต็มที่กับการเดินทางค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยลองแบ่งนะคะประเภทของการท่องเที่ยวตามความสนใจเนี่ยเราจะสามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็คือการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ค่ะ ก็จะเป็นการดูอารยธรรมโบราณต่างๆนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ ที่เราจะได้ไปดูซาฟารีนะ แล้วก็รวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพนะ แล้วก็ สิ่งที่สามเนี่ยก็คือเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตนะคะ ที่เราจะได้ไปดูธรรมชาติอาหารแล้วก็วิถีชีวิตของคนท้องถิ่นนะคะ ทีนี้เนี่ยท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะ เราก็จะขอเริ่มต้นด้วยประเทศแรกนะคะ ซึ่งก็คือเป็น ทวีปแอฟริกาทางตอนเหนือค่ะ
ครับ ก็ ทางตอนเหนือของแอฟริกาเนี่ยก็จะเป็นอะไรทราบไหมครับ ก็เป็นทะเลทรายซาฮารานะครับ แล้วเราก็จะมีประเทศในภูมิภาคแอฟริกาเหนือหลายประเทศ ประเทศเหล่านี้ก็จะอยู่ใน เขาเรียกว่าได้รับอิทธิพลจาก วัฒนธรรมกรีกโรมันในอดีต ซึ่งลงมาจากทางอิตาลีทางยุโรปใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มีการผสมผสานเป็น เขาเรียกว่าอารยธรรมของอิสลามมุสลิม แล้วก็พวกภาษาอาหรับก็เข้าไปนะเนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานที่ลงตัว แล้วก็เป็นวัฒนธรรมเฉพาะตัวที่สวยงามมาก
อือฮึ
อันเนี้ย ก็พูดถึงประเทศที่เป็นที่นิยมมากนะครับ เมื่อพูดถึงแอฟริกาเหนือประเทศหนึ่งเลยที่ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือโมร็อกโกคือราชอาณาจักรโมร็อกโกนั่นเอง ครับ โมร็อกโกเนี่ยต้องอ่าให้ข้อมูลในเชิงกายภาพนิดหนึ่งนะครับโมร็อกโกเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกานะครับทางทางเหนือเนี่ยก็คืออยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพราะว่าเหนือเมดิเตอร์เรเนียนขึ้นไปก็คือทวีปยุโรปนะครับทางตะวันตกของโมร็อกโกก็จะเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกครับแล้วก็ทางใต้ติดกับประเทศมอริเตเนียทางตะวันออกติดกับประเทศแอลจีเรีย แล้วก็ ในส่วนของโมร็อกโกกับไทยเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ก็ถือว่าใกล้ชิดกันพอสมควรเพราะว่า เราทั้งสองประเทศเนี่ย มีสถานทูตระหว่างกันเรามีสถานทูตของไทย อยู่ที่โมร็อกโกชื่อว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงราบัตเพราะว่าราบัตคือเมืองหลวงของโมร็อกโกส่วน โมร็อกโกเองก็มีสถานเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรโมร็อกโกที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็เนื่องจาก เรามีสถานทูตระหว่างกันแล้วก็จะมีชุมชนไทยชุมชนชุมชนไทยในโมร็อกโกแล้วก็ชุมชนโมร็อกโกในไทยจะมีการไปมาหาสู่แลกเปลี่ยน ในภาคประชาชนกันนะครับแต่ว่าในการเดินทางเนี่ยก็ ทางฝ่ายโมร็อกโกเนี่ยได้ทำให้ กระบวนการการเดินทางเข้าโมร็อกโกเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นคือยังต้องขอวีซ่าอยู่แต่ว่าเขาเปิดระบบ e-visa ให้นะครับสามารถเปิดเข้าไปสืบค้นข้อมูลทางเว็บไซต์ของสถานทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยนะครับก็เป็น Moroccan Embassy ประมาณนี้นะครับแล้วเข้าไปดูในเรื่องของวีซ่าสามารถ apply ออนไลน์ได้เลยนะครับถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกซึ่งเขาให้แก่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อันนี้เป็นให้แรงจูงใจละว่า มันมันไม่ได้เที่ยวยากขนาดนั้นนะครับถ้าเราซื้อตั๋วเดินทางไปจองที่พักแล้วอ่ะเมืองไหนที่น่าสนใจ ก็ขอพูดถึง เมืองเชิงประวัติศาสตร์ในเมืองแรกเลยก็คือวอลูบิลิสวอลูบิลิสเนี่ยเป็น แหล่งอารยธรรมของ โรมันโบราณด้วยนะครับจักรวรรดิโรมันเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในอิตาลีฝรั่งเศสสเปนอะไรเขาข้ามเมดิเตอร์เรเนียนลงมาก็ มามี แหล่งโบราณคดีนะครับอยู่ในวอลูบิลิสวอลูบิลิสเนี่ย ก็ เขาสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอาณาจักรมอริเตเนียมอริเตเนียได้กลายมาเป็นโมร็อกโกแล้วก็มอริเตเนียแต่ว่าในพื้นที่วอลูบิลิสเนี่ยเป็นของโมร็อกโกปัจจุบันนะครับเขาสมัยก่อนก็เฟื่องฟูแล้วก็เนี่ยก็เลยยังหลงเหลือเป็นซากปรักหักพังแบบเห็นทุกวันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณคดีที่น่าสนใจเขาจะมีประตูชัยนะครับมีบาซิลิก้าเอ่อมีเทพวิหารเทพีวีนัสมีวัดคาปิโตลีนครับเขาจะเอาไว้บูชาเทพเจ้าของทางกรีกโรมันนะครับเช่นพวกจูปิเตอร์จูโน่เทพมิเนวานะครับ อันนี้เป็นเมืองแรก เมืองถัดไปเนี่ยเป็น เมืองเฟสครับเมืองเฟสเนี่ยมันจะ เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของโมร็อกโกนะครับสมัยก่อนที่ปกครองเป็นอาณาจักร อาณาจักรก็คือมีกษัตริย์ปกครองเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันก็ยังเป็นกษัตริย์ปกครองแต่นึกออกไหมครับว่าเขาถูก เขาเรียกว่าถูกฝรั่งเศสปกครองถูกสเปนปกครองแล้วก็ต่อมาได้รับเอกราชแต่ว่ายังปกครองโดยกษัตริย์สืบต่อเนื่องกันมาเป็นพันปี อันเนี้ยเฟสเนี่ย เป็นเมืองที่มีน้ำไหลผ่านนะครับการคมนาคมทางน้ำสะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เลยเป็นที่มาด้วยว่าเลยมีได้กลายเป็นเมืองหลวงที่สำคัญในอดีตนะครับมันเคยมีความขัดแย้งมีการเปลี่ยนผ่านขั้วอำนาจทางการเมืองกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น เมืองที่เล่าประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีแล้วมันเป็นสมัยประวัติศาสตร์ที่ หลังยุคโรมันไปแล้วนะครับมีวัฒนธรรมอาหรับวัฒนธรรมมุสลิมเข้ามานะเมืองเฟสเนี่ยก็จะเห็นชัดมาก นะครับแล้วก็มันจะพูดถึงเมืองเฟสแล้วก็จะพูดถึงเมืองมาราเกชด้วยมาราเกชก็เป็นเมืองแห่งเมืองวัฒนธรรมอีกเมืองนึงที่โดดเด่น มาราเกชอาจจะใหม่กว่าเฟสหน่อยแต่ว่าทั้งสองเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวทั้งคู่แล้วสองเมืองนี้ เคยได้รับเลือกให้เป็นเมืองหลวงแล้วก็มีการสลับกันเป็นเมืองหลวงในหลายครั้งก็คงเป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองด้วยนะครับโดยสมัยเมืองเฟสเป็นเมืองหลวงเนี่ยเขาก็มีกำแพงเมืองเก่านะแล้วเขาก็ไปสร้างกำแพงเมืองใหม่ ครอบเข้าไปอีกคือกำแพงกำแพงใหม่เขาเรียกเฟสเอลจดิตนะครับ เรียก New Face เฟสใหม่แล้วก็เมืองเมืองเก่าก็จะเป็นเฟสเอลบาลีอ่าเพราะฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆก็จะเป็นเฟสเอลบาลีนะครับตรงตรงนี้นอกจากนั้นเนี่ยก็โมร็อกโกจริงๆมีมันภูมิภูมิประเทศเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลาย มันมันเป็นประเทศที่มีทะเลทรายซาฮารานะมีชายหาดสวยงามนะมันก็จะมีเมืองเมืองท่องเที่ยวแบบ หลายรูปแบบมากมีรีสอร์ทมี ให้ไปดูอูฐ <laughs> ไปขี่อูฐ ไปใช้ชีวิตกับคนเขาเรียกคนอามาซิกคนคนที่เป็นชาวเบอร์เบอร์นะฮะคนคนพื้นถิ่นที่นั่นแล้วก็อย่างติดเทือกเขาแอตลาสนะฮะมีภูเขาซึ่งหน้าหนาวก็จะมีหิมะปกคลุมนะฮะเนี่ยเป็นประเทศหลากหลายมากอันนี้ก็เมืองต่างๆอื่นๆนะเมืองแทนเจียอยู่ทางเหนือติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับมีเมืองคาซาบลังกาซึ่งเป็นเมืองหลวงเศรษฐกิจปัจจุบันเมืองเชฟชาเวนเมืองที่เป็น สีฟ้าน้ำเงินทั้งเมืองสวยงามอันนี้ก็เล่าให้ฟังขอขยายความ ให้ให้ทราบแล้วก็อีกประเทศนึงที่อยากยกตัวอย่างของแอฟริกาเหนือเองเนี่ยก็เป็นเรื่องประวัติศาสตร์เหมือนกัน นะครับก็คือสาธารณรัฐตูนิเซีย ตูนิเซียเนี่ย นะครับเดี๋ยวเล่ากับโมร็อกโกอยู่ตะวันตกสุดทางเฉียงเหนือใช่ไหมครับมันจะข้ามแอลจีเรียมาหนึ่งประเทศแล้วก็มาเป็นตูนิเซียตูนิเซียเป็นประเทศยาวๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าที่ตั้งเนี่ยทำให้อยู่เหนือสุดของทวีปแอฟริกาเลย แล้วก็ ดังนั้นเนี่ย ทิศเหนือและตะวันออกเนี่ยติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับข้ามขึ้นไปเหนือขึ้นไปจะเป็นอิตาลีนะครับทางตะวันตกของ ตูนิเซียเล่าแล้วนะฮะคือแอลจีเรียตะวันออกเฉียงใต้ของตูนิเซียก็จะเป็นรัฐลิเบีย นะครับก็ ในส่วนของตุนิเซียกับไทยเนี่ยความสัมพันธ์ก็ราบรื่นนะครับเดี๋ยวเราอาจจะไม่ใกล้ชิดเท่าโมร็อกโกเพราะยังไม่มีสถานทูตระหว่างกันแต่ว่าเรามีตั้งกงสุลกิตติมศักดิ์เป็นผู้แทนกงสุลของเราทั้งสองประเทศนะครับเรามีกงสุลกิตติมศักดิ์ของไทยนะครับอยู่ที่ตุนิเซียเป็นชาวตุนิเซียคุณแกริมอาเยตนะครับแล้วก็ที่ ตุนิเซียก็มีแต่งตั้ง กงสุลกิตติมศักดิ์ตุนิเซียประจำประเทศไทยนะครับทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่เป็นคนที่ทำงานให้รัฐบาลตุนิเซีย นั้นเนี่ยเวลาขอวีซ่าก็จะสามารถขอผ่าน เวลาคนไทยนะฮะเดินทางขอขอผ่านกงสุลกิตติมศักดิ์ตุนิเซียได้ ครับสถานที่ท่องเที่ยวก็จะเป็นที่มันอิงกับโรมันกรีกโบราณแล้วตุนิเซียเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะถ้าถ้าถ้ารู้จักเรื่องโรมันนะฮะเราประวัติศาสตร์โรมันเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นสงคราม Punic War เป็นสงครามที่ชาวโรมันเนี่ยสู้กับชาวคาร์เทจ นะครับชาวคาร์เทจมาจากไหน ชาวคาร์เทจมาจากตุนิเซียปัจจุบันนี้เองนะครับ คาร์เทจเนี่ย เป็นคู่แข่งของกรุงโรมนะในการขยายดินแดนการใช้ทรัพยากรต่างๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยชาวคาร์เทจก็พ่ายแพ้ให้กับโรมันนะครับแล้วก็ ชาวโรมันก็ข้ามมาตั้งรกรากข้ามเมดิเตอร์เรเนียนมา งั้นเนี่ยบริเวณคาร์เทจเนี่ยก็กลายเป็นเมืองโรมัน ครับ เมืองทั้งหลายเหล่านี้รวมทั้งของโมร็อกโกด้วยเนี่ยก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกนะครับ อีกเมืองหนึ่งคือเมืองเกลวันเกลวันนี่ออกเสียงแบบสำเนียงฝรั่งเศสจริงๆมันคือไครวนเมืองไครวนนะครับ ก็เป็นเมืองเมืองที่เป็นสถาปัตยกรรมอาหรับค่อนข้างเด่นชัดเพราะฉะนั้นก็คือเป็นยุคสมัยที่ผ่านมาหลังโรมันละตุนิเซียก็จะมี เขาเรียกว่าอิทธิพลอาหรับในเมืองไครวนเนี่ยนะครับมีมัสยิดมีโรงเรียนสอนศาสนามาดรัสซาสมีสุสานต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ก็จะมีหอโดมสูงอะไรต่างๆนะครับแล้วมันก็จะมีตรอกซอกซอยด้านหลังที่แบบเป็นย่านเมดินะเป็นตลาดเป็นอะไรต่างๆเขาก็บอกมันจะเป็นภาพที่ตัดกันเนี่ยเราเออสวยงามน่าถ่ายรูปบ้าง ถนนต่างๆเป็นเขาวงกตเรียงรายนี่ก็บรรยายให้ทราบนะฮะมันก็จะเป็นเป็นเสน่ห์น่าหลงใหลและนอกจากนั้นเนี่ยจริงๆตุนิเซียเป็นเมืองเล็กๆประชากรแค่หกล้านคนเองแต่ว่าเขาก็เด่นด้านการท่องเที่ยวยุโรปก็ชอบไปชอบมานะฮะเมืองหลวงมีกรุงตูนิสนะครับก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะครับ ออยู่ใกล้ๆเมดิเตอร์เรเนียนเลยแล้วก็มีเมืองเจอร์บ้าเป็นเกาะครับ เกาะในที่นี้ก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทางการท่องเที่ยวนะครับอยากให้ทุกคนไป ค้นพบกันอันนี้เนี่ยเป็น เล่าถึงเรื่องการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เป็นตัวอย่างจริงๆมีมีมีหลายที่มีอะไรต่างๆแต่ว่าเดี๋ยว ต่อไปจะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงไหนครับคุณการวี
จะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติค่ะ ทีนี้เนี่ยสำหรับการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติเนี่ยเราก็จะมาเริ่มจากประเทศในภูมิภาคแอฟริกาตอนใต้นะคะ โดยที่จะขอเริ่มจากแอฟริกาใต้ก่อนเลยนะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าแอฟริกาใต้กับไทยเนี่ยก็ครบรอบการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน สามสิบ ปีในปีนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะแอฟริกาใต้เนี่ยก็ ทิศเหนือเนี่ยจะติดอยู่กับประเทศนามิเบียนะคะบอตสวานาซิมบับเวนะทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็จะติดกับโมซัมบิกเอสวาตินีนะแล้วก็ทิศตะวันออกติดกับมหาสมุทรอินเดียนะคะทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะโดยที่ความสัมพันธ์ระหว่างแอฟริกาใต้กับไทยเนี่ยก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะคะแล้วก็โดยที่แอฟริกาใต้เนี่ยเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยในภูมิภาคแอฟริกานะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นการตรวจลงตาสามสิบวันในการเดินทางเข้าแอฟริกาใต้นะคะ ทีนี้สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะยกตัวอย่างสำหรับวันนี้นะก็คือเป็นอุทยานอุทยานแห่งชาติครูเกอร์นะคะซึ่งเป็นเขตสงวนห้ามล่าสัตว์นะคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแอฟริกาใต้เลยเป็นที่อยู่ของนกมากกว่าห้าร้อยชนิดนะคะสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลื้อยคลานกว่าหนึ่งร้อยชนิดแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดเลยทีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยในบริเวณของอุทยานเนี่ยก็ประกอบไปด้วยแหล่งโบราณคดีหลายแห่งนะคะแล้วก็มีพันไม้ดอกไม้ที่สวยงามและหลากหลายนะคะนักท่องเที่ยวนักผจญภัยเนี่ยสามารถสำรวจอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยด้วยการด้วยการนั่งรถนะหรือว่าจะเป็นการชมโดยขึ้นบอลลูนลมร้อนก็ได้นะคะก็พิเศษมากเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะสำหรับประเทศที่สองนะใน ภูมิภาคแอฟริกาตอนใต้นะก็คือเป็นมาดากัสการ์นั่นเองนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับประเทศประเทศนี้เนี่ยซึ่งเป็นประเทศเกาะนะที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกานะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ก็น่าจะรู้จักประเทศนี้นะจากการ์ตูนเนี่ยซึ่งประสบความสำเร็จมากๆนะคะเรื่องมาดากัสการ์นั่นเอง
อืม มาดากัสการ์
โดยที่ภูมิประเทศของมาดากัสการ์นะก็จะตั้งอยู่บนมหาสมุทรอินเดียนะคะบริเวณชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกานะคะตรงข้ามกับชายฝั่งโมซัมบิกเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นเกาะที่ใหญ่อันดับสี่ของโลกเลยทีเดียวค่ะความสัมพันธ์ระหว่างกันระหว่างไทยกับมาดากัสการ์เนี่ยก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะคะแล้วก็ ในวันนี้เนี่ยตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่จะแนะนำให้รู้จักกันเนี่ยก็คือจะเป็นถนนแห่งแห่งต้นเบาบับนะคะก็จะ พบเจอได้มากในในมาดากัสการ์นะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะคะ
ความพิเศษเป็นยังไงครับต้นบาโอบับ
ใช่ความพิเศษของต้นเบาบับนะก็คือว่ามันสามารถดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งแล้วก็กันดารนะแล้วก็เนื่องจากมีบริเวณกลางลำต้นขนาดใหญ่ที่ใช้กักเก็บน้ำนะคะอย่างมหาศาลเลยนะแล้วก็ในช่วงที่มันผลัดใบเนี่ยก็จะเหลือแต่กิ่งก้านนะคะจะเห็นเหมือนกับรากไม้ชี้ขึ้นฟ้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เราก็จะเรียกต้นเบาบับว่าต้นไม้กลับหัวนั่นเองนะคะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ความโดดเด่นของมันเนี่ยก็มีหลายอย่างก็คือเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนที่สุดในโลกนะมีอายุถึง หนึ่งพัน ถึง สามพัน ปีเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็คือ
อืมครับ
ยืนยาวมากนะคะยาวแล้วก็เป็นต้นไม้เนื้ออ่อนที่โตเร็วนะมีเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นประมาณ หกถึงสิบ เมตรด้วยกันนะคะทุกส่วนของต้นเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้นะดังนั้นมันจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นต้นไม้แห่งชีวิตนั่นเองนะคะสำหรับมาดากัสการ์นะก็พิเศษมากๆเช่นกันนะคะ
อืม ครับบาโอบับนี่หกถึงสิบเมตรเนี่ย
ใช่
สิบคนโอบรอบเลยนะจริงๆแล้วอ่ะโอ้โหใหญ่มากน่าไปดูนะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ถ้ามีโอกาสก็ไม่อยากให้พลาดไปเที่ยวมาดากัสการ์กันนะคะ
ใช
ที่นี้นะคะก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะจะเป็นภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกนะคะซึ่งก็เราจะโฟกัสไปที่ประเทศเคนยานั่นเองนะคะเคนยาเนี่ยทิศเหนือติดกับเอธิโอเปียนะคะแล้วก็ทิศใต้ติดกับประเทศแทนซาเนียนะแล้วก็ตะวันออกติดกับโซมาเลียตะวันตกติดกับเซาท์ซูดานนะคะยูกันดาแล้วก็ทะเลสาบวิกตอเรียนะคะทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์กับไทยก็เช่นเคยนะก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะคะแล้วก็ตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่วันนี้จะยกมาพูดนะก็คือจะเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ อุมโบเซลีนะคะซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งนะอุทยานแห่งชาติอันนี้เนี่ยก็จะแบบครอบทับด้วยยอดเขายอดเขาคิลิมันจาโรนะแล้วก็เป็นสถานที่ที่เขาบอกว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งในแอฟริกานะในการชมฝูงช้างอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็สามารถที่จะพบความหลากหลายทางภูมิศาสตร์นะคะเช่นพื้นที่ชุ่มน้ำนะแล้วก็เป็นทุ่งหญ้าสะวันนานะคะนอกจากนี้ก็ยังสามารถเยี่ยมชมชุมชนชาวมาไซนะคะที่อาศัยอยู่รอบๆสวนสาธารณะแล้วก็สามารถที่จะสัมผัสกับวัฒนธรรมพื้นถิ่นได้นะก็เรียกว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะสำหรับที่อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ของเคนยานะคะ
โอ้เห็น เห็นแบบนี้นะครับเป็นภูเขาเนี่ยจริงๆถ้าไปอากาศหนาวนะ
ค่ะ
โอ้ไม่แบบไม่ได้แบบเป็นร้อนเป็นทุ่งทุ่งหญ้าสวรรณานึกว่าจะร้อนใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นี่อยู่บนเขาเลยแล้วก็เห็นไหมครับเป็นรูปช้างป่า
อืม
ช้างป่าแอฟริกาเนี่ยก็เมื่อเทียบกับไทยเนี่ยขนาดแบบแตกต่างกันมากช้างไทยก็บอกค่อนข้างค่อนข้างใจดีแล้วก็ตัวเล็กกว่า
ค่ะ
ถ้าช้างป่าแอฟริกาเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วก็ดุร้ายนะส่วนนิสัยส่วนใหญ่ดุร้ายแต่เขาอยู่กันเป็นฝูงถ้าเขาอยู่กันท่ามกลางเขาเองเราไปชมธรรมชาติแบบซาฟารีเราไปแบบ
อืม
บุคคลที่สามเนาะเราไปนั่งรถแล้วก็แบบ สัมผัสชีวิตเขาไกลๆอย่างเงี้ยอ่าเขาเนี่ยเขาไม่ทำอะไรเราแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเพราะเราก็อนุรักษ์ธรรมชาติเราไม่ได้ไปทำลายธรรมชาติเนี่ยดีมากๆเลย
ค่ะ
ครับ ก็ อันนี้เป็น หมดหมดจากเรื่องการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้วมันก็จะมีอะไรที่มัน
อือฮึ
กลับเข้ามาเป็นมิติของมนุษย์นิดหนึ่งนะครับถ้าอยากท่องเที่ยวในแอฟริกาแล้วก็แบบไป อะไรมันมันสัมผัสชีวิตสัมผัสอะไรต่างๆก็จะมีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมเนี่ยก็คือเราไปสัมผัสชีวิตผู้คน คนในแอฟริกาเนี่ย เขาประกอบด้วยเผ่าพันธุ์หลากหลายมากก่อนที่นะครับประเทศคือแอฟริกาเนี่ยหลายประเทศก็จะโดนล่าอาณานิคมยึดอาณานิคมใช่ไหมครับเขา เอ่อ เขาเคยเป็นเผ่าพันธุ์เคยเป็นมีเอกลักษณ์ประจำชาติภาษาพูดของเขาที่แตกต่างกันหลายคนก็จะพิจารณาการแบบจัดทริปแบบไปโฮมสเตย์ไปอยู่กับเขาไปอยู่อาศัยแบบใช้วิถีชีวิตแบบเดียวกับคนในแอฟริกาเลยนะก็จะเห็นว่าจริงๆคนแอฟริกาเนี่ยเขาใจดีอัธยาศัยดีมีน้ำใจมาก
อือฮึ
เนี่ยก็ เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ก็อยากแนะนำเหมือนกันแต่ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างไม่รู้ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีอะไร ที่ต้องอาศัยอยู่ด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าต้องสังเกตต้องระวังนิดนึงว่าควรไปในประเทศที่ปลอดภัยนะครับดูประกาศของสถานทูต ว่าถ้าถ้าประเทศไหนอันตรายประเทศไหนกลุ่มในภูมิภาคไหนโซนไหนเสี่ยงไม่ควรไป ใช่ถัดไปเนี่ยก็ เอ่อ อยากจะแนะนำนะฮะมีภูมิภาคที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยเมื่อกี้พูดแอฟริกาตะวันออกไปแล้วแอฟริกาตอนใต้แล้วตะวันตกแล้วเหนือเออขอโทษนะเหนือนะฮะไปแล้วมันมีภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกเลยที่มันจะยื่นเข้าไปนะยื่นเข้าไปในมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยเขาเรียกภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก
อืม ใช่ค่ะ
ก็มีประเทศที่เด่นๆก็แนะนำก็คือประเทศเซเนกัลสาธารณรัฐเซเนกัลนะครับเขาอยู่ในทางตะวันตกของแอฟริกาจริงอยู่ตะวันตกสุดเป็นแหลมยื่นเข้าไปในมหาสมุทรเลยนะครับพรมแดนทิศเหนือติดกับมอริเตเนียทิศใต้ติดกับกินีแล้วก็กินีบิซาวไม่เหมือนกันนะกินีนี่พูดฝรั่งเศสกินีบิซาวพูดโปรตุเกส
อืม
ทางตะวันออกติดกับมาลีนะครับมาลีที่ที่เราไปช่วยหมอสองกลับมากันนะแล้วก็มีทางทิศตะวันตกติดกับแกมเบียแล้วก็มหาสมุทรแอตแลนติกคือจริงๆเซเนกัลติดกับมาลีแต่มาลีเขาประเทศใหญ่เซเนกัลตอนนี้ยังท่องเที่ยวปลอดภัยอยู่นะครับส่วนมาลีไม่แนะนำ <laughs> ตอนนี้ยังไม่แนะนำให้เดินทาง นะก็เราก็มีความสัมพันธ์อันดีเรามีสถานทูตทั้งสองแห่งนะครับเราให้ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาแก่เซเนกัลมากมายโครงการขาเทียมโครงการเพาะเลี้ยงปลาและรูปอาหารนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นเลยทะเลสาบเรดบ้าหรือทะเลสาบสีชมพูมีความมหัศจรรย์เพราะว่าไม่ได้มีใครเป็นระบายสีชมพูนะฮะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติเราไม่เคยเห็นที่ไหนบนโลก
อือฮึ
เขาอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองหลวงคือกรุงดากานะครับบนคาบสมุทรกาบูเวดีหรือเคปเวิร์ดนะครับ ทะเลสาบมีปริมาณเกลือและก็ความเข้มข้นของเกลือสูงจนมันกลายเป็นสีชมพู ถ้าให้เดาก็คงเหมือนกับเคยได้ยินเรื่อง pink salt หรือ Himalayan salt ไหมครับเกลือฮิมาลัยที่เป็นสีชมพูน่าจะเป็นอันนั้นแหละนะฮะก็มีคล้ายๆกันคนที่ไปเล่นน้ำที่ทะเลสาบก็สามารถลอยอยู่ได้คล้ายๆเดดซีนะครับ แล้วแต่ว่าเฉดสีชมพูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันตลอดทั้งวันทั้งทั้งคืนทั้งปีนะครับเขาบอกมันเปลี่ยน ตามความเข้มข้นของของน้ำในแต่ละวันเพราะน้ำมันระเหยบ้างน้ำมันเข้มข้นขึ้นบ้างอะไรเงี้ยมันสามารถเป็นชมพูอมม่วงบ้างเป็นแดงอมชมพูบ้างนะครับ ก็เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติครับ
ใช่
จริงๆก็ แอฟริกาเนี่ยจะว่าไป เราพูดไปถึงประมาณสักเท่าไหร่ ห้าหก ประเทศ
อือฮึ
แต่ว่าในแอฟริกาเรามีประเทศทั้งหมดตั้งมากมายนะตั้งห้าสิบสี่ประเทศเราก็อาจจะไม่สามารถนำเสนอได้ทั้งหมดในวันนี้นะครับแต่ก็
ใช่ค่ะ อือฮึ
ท่านไหนถ้าสนใจก็คิดว่าสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับมีเว็บไซต์แนะนำการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ที่สำคัญลองลองอ่านศึกษาข้อมูลดูให้ดีเตรียมการเดินทางเตรียมแผนอะไรต่างๆเรื่องเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางศึกษาข้อมูลที่ที่ได้เรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอยากให้ ใส่ใจเพราะว่าคือคิดว่าคนไทยเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักแอฟริกามากแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามข่าวไม่ได้ค่อยได้อะไรอยากให้ตามข่าวดูสถานการณ์นะว่ามันปลอดภัยไหมอะไรไหมก่อนที่จะเดินทางไปหมายถึงว่าเขาไม่ได้แบบไม่ปลอดภัยแต่ว่าบางครั้งมันมีสถานการณ์เกิดขึ้นเช่นแบบในในมาลีปัจจุบันเนี้ยอ่ะทางกระทรวงการต่างประเทศก็จะบอกว่าปัจจุบันยังไม่ปลอดภัยนะหรือทางซูดานเนี่ยอ่ะสถานการณ์ยังไม่สงบนะนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็สามารถเดินทางได้แต่อย่างตอนนี้ก็อย่างถ้า
อืม
เรื่องข้อมูลการขอวีซ่าไปประเทศต่างๆเนี่ยก็คือควรเข้าไปศึกษาตาม ข้อมูลเว็บไซต์
ใช่
ประกาศของสถานทูตประเทศนั้นๆนะครับเช่นอยากไปแอฟริกาใต้ก็คือติดต่อสถานทูตแอฟริกาใต้
ค่ะ
อยากไปโมร็อกโกติดต่อสถานทูตโมร็อกโกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วหลายสถานทูตเขาจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะก็อาจจะต้องมีการส่งเล่มพาสปอร์ตไปขอวีซ่าเช่นในสถานทูตเขาจะอยู่มาเลเซียอินโดนีเซียญี่ปุ่นจีนเป็นต้นก็จะต้องใช้เวลาบ้างนะครับเรื่องข้อมูลต่างๆเหล่านี้เช็คไปที่สถานทูตต่างๆแต่เขาก็จะมีกงสุลกิตติมศักดิ์แอฟริกาเนี่ยเขาจะชอบตั้งกงสุลกิตติมศักดิ์เป็นคนไทยนะช่วยดูแลก็ กงสุลกิตติมศักดิ์ของประเทศต่างๆที่ตั้งอยู่ในไทยเนี่ยหลายคนให้วีซ่าได้หลายคนถ้าไม่ให้วีซ่าเนี่ยก็ให้ข้อมูลให้คำแนะนำที่ดีได้นะครับ มีอยากจะพ่วงเรื่องการคุ้มครองคนไทยก็เป็นมิติที่สำคัญคนไทยตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศนะครับ ติดต่อไปที่กรมการกงสุลนะครับกรมการกงสุลของกระทรวงการต่างประเทศนะครับเรามีสโลแกนว่าการทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแลเราดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสายด่วนกรมการกงสุลนะครับเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง แปด สี่ สี่ สอง นะครับหรือแนะนำให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมือถือนะครับชื่อ Thai Consular นะครับ T H A I วรรคนะครับ Consular C O N S U L A R Thai Consular เปิดขึ้นมานะครับ แล้วเราเข้าไปดู search ชื่อประเทศเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสถานทูตไหนดูแลแล้วก็จะมีเบอร์ฮอตไลน์กงสุลสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับพาสปอร์ตหายอะไรหายเนี่ยอย่าลืมมีไว้นะครับแอปพลิเคชันนี้มีไว้แล้วอุ่นใจและจะได้เป็นช่องทางการติดต่อกับเรากระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้ความคุ้มครองกับคุณ นะครับ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะคะอีกเรื่องหนึ่งเรามีข่าวใหม่ล่าสุดเลยก็คือว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเดินทางไปแอฟริกาด้วยได้โดยสายการบินต่างๆ เช่นสิงคโปร์แอร์ไลน์กาตาร์แอร์เวย์นะคะหรือว่าจะเป็นเอธิโอเปียนแอร์นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะสายการบินเคนยาเนี่ยก็ได้กลับมาเดินทางนะคะจากกรุงเทพแล้วก็ไปยังแอฟริกาแล้วนะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ให้ทุกคนนะโดยที่จะเริ่ม
อืม ครับ
เปิดดำเนินการเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีนี้ค่ะ
โอ้เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับเขาปิดลงไปตอนช่วงโควิดแล้วก็กลับมาเปิดทำการใหม่อีกแล้วฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับเป็นฤดูกาลที่คนไทยจะได้กลับไป
ใช่ค่ะ
เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีใกล้ชิดกับแอฟริกามากยิ่งขึ้นเป็นโอกาสอันดีที่เราก็จะได้แนะนำเรื่องการท่องเที่ยวให้กับคนไทยทุกท่านได้ทราบผ่านรายการนี้นะครับก็ ที่จบไปแล้วนะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ ประเทศต่างๆในแอฟริกาซึ่งมีอยู่มากมายถึงห้าสิบสี่ประเทศด้วยกันนะครับแอฟริกา ที่เราแนะนำไปก็หวังว่านะครับหลายๆท่านก็จะได้แรงบันดาลใจอยากเดินทางไปเยี่ยมชมภูมิภาคแอฟริกาแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ทำ research ทำสืบค้นข้อมูลให้ดีๆนะครับเตรียมตัวการเดินทางของตัวเองการขอวีซ่าการติดต่อหน่วยงานราชการไทยในยามฉุกเฉินสถานทูตต่างๆฮอตไลน์กรมการกงสุลฮอตไลน์เบอร์กงสุลไทยในสถานทูตที่ดูแลประเทศนั้นๆที่เรา เดินทางท่องเที่ยวไปนะครับ ช่องทางเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากแล้วก็ คิดว่าหวังว่าทุกท่านก็จะ สนุกสนานกับ การเดินทางท่องเที่ยวในภูมิภาคต่างๆรวมทั้งหลายท่านที่คิดจะไปแอฟริกาในช่วงสิ้นปีนี้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนกับรายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับ